การทำการเกษตรแบบดั้งเดิมตามความเคยชินและพึ่งพาฝนฟ้าอากาศเพียงอย่างเดียว โดยไม่มีการบริหารจัดการความเสี่ยงต้นทุนและวางแผนการผลิต ทำให้เมื่อผลผลิตออกสู่ตลาดพร้อมกันจำนวนมาก เกษตรกรไม่มีอำนาจต่อรอง ส่งผลให้เกิดปัญหาราคาผลผลิตที่ตกต่ำและขาดทุน นำไปสู่ปัญหาหนี้สินตามมา ซึ่งปัญหาดังกล่าวเกิดขึ้นมาอย่างยาวนานและเรื้อรัง ความพยายามในการแก้ปัญหาดังกล่าวดำเนินมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่การส่งเสริมให้เกษตรกรรวมตัวกันเป็นเกษตรแปลงใหญ่ เพื่อเพิ่มอำนาจการต่อรองทั้งในเรื่องปัจจัยการผลิตและราคาผลผลิต พร้อมทั้งสร้างกระบวนการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ การถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรและภูมิปัญญา ผ่านศูนย์การเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ทำให้ปัจจุบันมีเกษตรกรที่ปรับตัวเข้าสู่การเป็น Smart Farmer หรือเกษตรกรอัจฉริยะ อย่างที่ศูนย์การเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรด้านเศรษฐกิจพอเพียง พนมรัตน์ฟาร์มเกษตรจังหวัดสุราษฎร์ธานี ของคุณพนมรัตน์รักเหล็ก ชาวอำเภอไชยา ที่ผันตัวเองจากนักบัญชีสู่เกษตรกร โดยเริ่มจากการเปลี่ยนพื้นที่สวนยางพาราสิบไร่ มาทำแปลงเกษตรผสมผสานตามหลักเกษตรทฤษฎีใหม่ ตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้า โดยจัดสรรพื้นที่ขุดเป็นสระกักเก็บน้ำและแบ่งพื้นที่สำหรับปลูกข้าว ปลูกผัก ผลไม้ท้องถิ่น เช่น ทุเรียน เงาะ มังคุด รวมถึงพืชเศรษฐกิจอย่างปาล์มน้ำมัน และการเพิ่มการเลี้ยงสัตว์ได้แก่ไก่ หมู โค และเลี้ยงปลาในสระเก็บน้ำ นอกจากนี้ยังบริหารจัดการทรัพยากรทั้งหมดได้อย่างคุ้มค่า ไม่ให้มีขยะเหลือทิ้งหรือ Zero Waste ปัจจุบันพนมรัตน์ฟาร์มเกษตรยังยกระดับการผลิตสินค้าเกษตรตามมาตรฐาน จี เอ พี ทำให้ผลผลิตมีคุณภาพและปลอดภัยต่อผู้บริโภค ส่งผลให้ผลผลิตทางการเกษตรได้รับความสนใจจากผู้บริโภค และเป็นที่ต้องการของตลาด ทำให้มีรายได้สม่ำเสมอตลอดทั้งปี
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ นางสาวพนมรัตน์รักเหล็กนะคะ เจ้าของฟาร์มพนมรัตน์ฟาร์มเกษตรค่ะ ที่นี่ค่ะก็คือเป็นเกษตรหมุนเวียนนะคะ ทุกอย่างก็คือมันหมุนเวียนกันหมดก็คือทำให้มีรายได้ทุกวัน รายวัน รายเดือน รายสัปดาห์นะคะ รายปีนะคะ แล้วก็อีกอย่างเป็นการขยายงานให้กับชุมชนรอบข้างด้วยทำให้ชุมชนรอบข้างมีรายได้เพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ
ล่าสุดคุณพนมรัตน์รักเหล็ก ได้รับการคัดเลือกให้เป็นเกษตรกรดีเด่นระดับเขตประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่สิ่งสำคัญนอกเหนือจากรางวัลส่วนตัวก็คือ การเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับเกษตรกรรายอื่นๆ ได้นำไปประยุกต์ใช้และพิสูจน์ให้เห็นว่า อาชีพเกษตรกรก็สามารถสร้างรายได้อย่างเพียงพอในการเลี้ยงดูครอบครัวได้อย่างมั่นคง สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี รายงาน